อืม มาจ้ามาเก็บเห็ดนำกันจ้าพอแล้วนี่ค่ะคุมหนึ่ง มาจ้า นะ ถึงโพ่นหน่อยๆนี่พี่น้องค่ะ ถึงโพนน้อยๆนี่ อืมดอกนี้ใหญ่ได้เนี่ย ดอกนี้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวนี้ดอกใหญ่ๆบ่เป็นราคาเด้อพี่น้องทางนี้ ดอกน้อยๆสามเหรียญห้านี่เป็นราคา แต่มันก็อยู่ราคาหกสิบคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะดอกน้อยในราคา โลละร้อยนะคะพี่น้องค่ะทางนี้นะ ทางแยบแหล่นี่ละค่ะ ดอกใหญ่หกสิบ ดอกน้อย โลละร้อยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้ เห็ดดำก็หกสิบ เห็ดดำหกสิบพี่น้องค่ะ เห็ดหนังไก่เท่าไหร่วะ เห็ดหนังไก่ก็หกสิบบ่ อันนี้เขาสั่งพี่น้องค่ะคันเขาบ่ได้สั่งก็บ่ได้เขาดอกปลาพี่น้องค่ะ เขาเจ้าสั่งสองโล เขาเจ้าสั่งสองโล ก็มาเก็บให้เขาเจ้าพี่น้องค่ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ ดอกนี้เด้อ เท่า เท่าเก่า เอาไว้ ไปพัดเนาะ โอ้ยยุง เป็นตาหน่ายเนาะ พุ่นพี่น้องเอ้ยยุงเห็นว่าพี่น้องพุ่นยุงเต็มอยู่ บ่ฟ้าวเก็บบ่ได้ดอก บ่ฟ้าวเก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยุงหลายโพด จอหน้าผาก ยุงกับโพดโพด ปานฟูงเพิงเลยพี่น้องค่ะยุง พุ่นน่ะเห็นบ่ยุง ปานฟูงเพิงเลยพี่น้องครับ น่ะเต็มอยู่ มาห้างมันคือบ้าแล้วเนาะ มา มาบูห้างมันกันจังสิแล้วเนาะพี่น้องค่ะ อยากกันยุ่งกับบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ป้านเห็ดหนังไก่พี่น้องค่ะ พุ่นน่ะเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ อืม แม่นบ่เนาะ ใช่เห็ดหนังไก่ไหมคะพี่น้องค่ะ เป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ้าใครรู้ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่รู้นะคะ เห็ดพึ่งคารายพี่น้องค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ เขา พุ่นแม่นเบิดได้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดผู้เชี่ยวชาญก็มาเบิ่งในเด้อจ้าแต่ข้างหลังมันบ่มีอันนั้นนี่ค่ะแม่นนี่บ่เนาะบ่แม่นดอกเนาะนี่เนาะ บ่แม่นดอกพี่น้องค่ะ ประมาณตรงนี้อะนะ บ่แม่นดอกเนาะแม่นบ่แม่นน่ะคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อจ้าผู้ใดรู้ ยุ่งหามยุ่งหามมื้อน่ะ มื้อนี้บริจาคเลือดเต็มที่เลยมื้อ เป่าหยังได้เป่ายุงยุงเข้าปากพี่น้องเอ้ย ยุงเข้าปากเขาดังหมดแล้ว ยุงจ้ายุงน่ะสิร้องเพลงให้ยุงฟังอะไรบาดพี่น้องค่ะ อืม ดอกนี้แตก สวย อืม จ้ะ อืม เขาหูเขาตาเบิดแน่พี่น้องค่ะ ยุ่งนี่ เออ โอ้สวยนี่ดอกนี่สวย ดอกหนึ่ง โอ้ พี่น้องจ้า อย่ามาตอมเขาหลายอยู่ บ่ ดอกหักเบิดแล้ว ตุมุติมิอยู่จ้าพี่น้องจ้า อืม อืม อ้ายกัดหน้าค่อย ยุงกัดหน้าค่อยแล้วพี่น้องค่ะโอ้ ยุงคักยุงแน่พี่น้องเอ้ย ยุงโปวดโพ ปานฟุ้งเพิงได้เลย เห็นบ่ พูดน่ะ ตอมคักตอมแน่พี่น้องจ๋า ยุง สิตัวเขาป่า เนาะ เออ เออ เหงื่อออกแล้ว ห่อนใส่เสือลายสั่นโพดพี่น้องค่ะ โอ้กินหินไม่ยาวแท้นอ อดเบิ่งให้ได้เด้อจ้าพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ได้ สิกลับบ้านแล้วยุ่งหลายโพดโพ ขอบคุณนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้สาวอิ่งอ้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย